วิธี ตัดยิปซัมบอร์ดนะครับ ใช้ ปลายไขควงหรือ อะไรก็ได้ครับกรีดให้เป็นร่อง เป็นร่องแบบนี้ โอเคแล้วก็ลากหลายๆรอบ ครับ สมมติว่าลากแล้ว แล้วก็ยกขึ้นนะครับ แผ่นก็จะหักเอง นี่ตรงครับ หักเองได้ง่ายๆเนาะ ก็จะได้แล้ว ครับแล้วก็ลบคมนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราก็ ลบคม สำหรับคนที่ไม่มีตัวเลื่อยหรือลูกหนูตัดนะครับ ง่ายๆครับลองไปทำดูนะครับ สวัสดีครับ